นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โพสต์ข้อความล่าสุด กรณีเกิดเหตุจรวดโจมตีจากฉนวนกาซาไปยังหลายพื้นที่ในอิสราเอล เมื่อช่วงเช้าตรู่ของวันนี้ ว่าผมขอประณามการโจมตีอิสราเอล การโจมตีที่ไร้มนุษยธรรมทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บ และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อรัฐบาลและประชาชนอิสราเอล เหตุการณ์นี้ไม่สมควรเกิดขึ้น และผมขอร่วมกับประชาคมโลกประณามการกระทำดังกล่าว ผมได้สั่งการให้กองทัพอากาศ เตรียมพร้อมเครื่อง Airbus A340 และ C130 อพยพคนไทยออกจากอิสราเอลทันที ทางพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศรับทราบและพร้อมปฏิบัติการ ผมติดตามสถานการณ์ร่วมกับกระทรวงต่างประเทศอย่างใกล้ชิด และมีความกังวลใจที่เห็นรายงานเข้ามาว่า มีแรงงานไทยถูกจับไป2คนหรือมากกว่านั้น ตอนนี้กำลังยืนยันข้อมูลจากทางอิสราเอลอยู่ และทางกองทัพและหน่วยแพทย์ฉุกเฉินเตรียมความพร้อม ผมต้องการให้คนไทยทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยครับ ด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่าตามที่สถานการณ์เอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟได้ประกาศเตือนคนไทยในอิสราเอลให้อยู่ในที่ปลอดภัย เนื่องจากเกิดการโจมตีด้วยจรวดจากฉนวนกาซานั้น ทันทีที่ทราบข่าว ผมมีความห่วงใยต่อแรงงานไทย ที่ไปทำงานอยู่ในประเทศอิสราเอล จากผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว จึงสั่งการให้อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงาน ประจำเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอล เร่งตรวจสอบและดูแลแรงงานอย่างใกล้ชิดทันที ซึ่งจากการรายงานของนายกิตธนาศรีสุริยะ อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงาน ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟเบื้องต้นพบว่า มีแรงงานไทยถูกยิงที่ขาได้รับบาดเจ็บแล้ว1ราย ทราบชื่อ คือนายชาตรีชาศรีอายุ 38 ปี เดินทางโดยกรมจัดหางานจัดส่งไปทำงานเกษตร มีภูมิลำเนาเดิมที่จังหวัดนครพนม จากการตรวจสอบของกรมการจัดหางานพบว่าเป็นสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศด้วย นอกจากนี้ยังพบว่ามีแรงงานไทยอีก2ราย ซึ่งเป็นสามีภรรยาถูกจับตัวไว้ ทราบชื่อ คือนายบุญถมพันคล้องอายุ 39 ปี และนางสาวศศิวรรณพันคล้องอายุ 36 ปี ทั้งคู่มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ส่วนรายละเอียดอื่นๆอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ทั้งนี้ในส่วนของการดำเนินการที่ประเทศไทย ผมได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นภูมิลำเนาของแรงงานไทยที่บาดเจ็บ1ราย และแรงงานไทยที่ถูกจับตัวไว้2ราย ลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสาร สร้างขวัญกำลังใจ พร้อมชี้แจงการให้ความช่วยเหลือ เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่พึงได้ตามกฎหมายให้แก่ญาติได้รับทราบทันที ในปัจจุบันมีแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในประเทศอิสราเอลรวมทั้งสิ้นประมาณ 29,900 คน ทางนี้ขอให้ญาติของแรงงานไทยที่ไปทำงานในประเทศอิสราเอลอย่าเพิ่งตื่นตระหนก ขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลทั้งสถานทูตและกระทรวงแรงงานจะคุ้มครองดูแลอย่างดีที่สุด และจะเร่งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และขอให้แรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในอิสราเอลที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว ปฏิบัติตามมาตรการของอิสราเอลอย่างเคร่งครัด และแจ้งข้อมูลมายังฝ่ายแรงงาน ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟเพื่อได้วางแผนในการให้ความช่วยเหลือต่อไป ทางนี้สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟได้ออกประกาศเตือนคนไทยในอิสราเอล โดยขอให้คนไทยเข้าห้องหลบภัยทันทีเมื่อได้ยินเสียงไซเรน หากไม่ทัน ให้หมอบราบลงกับพื้น ไม่ถ่ายรูป ไม่วิ่งไปที่โล่ง ปฏิบัติตามมาตรการของอิสราเอลอย่างเคร่งครัด และขอให้ทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตภาคใต้ ใกล้เคียงกับฉนวนกาซาและภาคกลาง รวมไปถึงในกรุงเทลอาวีฟ ไม่ออกจากที่พักอาศัยสำหรับคนไทยที่รับผลกระทบ โปรดติดต่อสถานเอกอัครราชทูตตลอด 24 ชั่วโมง